นี่ครับ โอ้ กีตำแจ่วเนาะครับพี่น้อง ดอกจั่งซี้ หอมครับนี่ โอ้ ดอกแหล่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง งามๆ เลยครับ ปาด ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่กำลังรับชมช่อง Channelkhoi นะตอนนี้เนาะครับ กะมาพบพ้อกันอยู่ในป่าแต่เช้ามืดเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลากะตี 5:40 แล้วครับพี่น้อง ใกล้จะ 6 โมงแล้ว เช้านี้กะมาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมไปพร้อมๆ กันเนาะครับ ว่าจะได้เห็ดส่ำใดเนาะครับ ตอนนี้กะเข้าสู่ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะครับ เห็ดบ่รู้ว่าเห็ดจะออกส่ำใดเนาะครับพี่น้อง ครับ จั่งใดผมกะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจในการทำคลิปแหน่เด้อครับเด้อ ผมกะลูกหลานอีสานคนหนึ่งเนาะครับ ที่เข้ามาทำงานหาอยู่หากินอยู่จังหวัดลำพูนเนาะครับพี่น้อง กะฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่ครับ มาครับ มาพี่น้องเก็บเห็ดนำกันครับ มาผู้เดียวกะม่วนผู้เดียวล่ะครับ กะยังพอมีให้เก็บอยู่เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดดอกกะจะบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดดอกแข็งดีเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ ดอกนั้นบ่ได้ครับ ว่าจะเอากะบ่เอาแล้วครับ ครับพี่น้อง ไก่ที่พี่น้องได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือ มันเป็นไก่บ้านเนาะครับ บ่ไก่บ้านก็ไก่วัดเนาะครับ เพราะว่าป่าที่ผมเก็บนี่มันก็เป็นป่าชุมชนที่อยู่ติดหมู่บ้านแล้วก็ติดวัดเนาะครับพี่น้อง ก็สิได้ยินเสียงไก่แต่เช้าๆนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี้บ่ได้พี่น้อง เสียดายครับ มันร่วงแล้วครับนี่ เอาไว้ปล่อยให้มันเป็นเชื้อเนาะครับ เสียดายครับ มาบ่ทัน ครับ ตอนนี้มันก็ 6 โมงเช้าแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้แจ้งคักปานใดเนาะครับ ผมก็เลยบ่ทันปิดไฟครับพี่น้อง เช้านี้ก็บรรยากาศดีเด้ครับ อากาศเย็นดีครับพี่น้อง ดอกตูมครับพี่น้อง ดอกนี้งามเด้ครับพี่น้อง ดอกตูมงามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่งได้ส่ำนี้เนาะครับ พุ้นครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆเลยครับนี่ หม่องนี้กะหม่องเก่าเนาะครับ ที่เคยได้พี่น้อง มายามใดกะมาเลาะเบิ่งคือเก่าเนาะครับ มันกะยังออกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ กีตำแจ่วเนาะครับพี่น้อง ดอกจั่งซี้ หอมครับนี่ หอมเป็นตาแซ่บเลยล่ะครับนี่ ตำแจ่วเห็ดไค ตำแจ่วเห็ดไคหน้าหนาวครับ แซ่บ ป๊าดพี่น้องครับ เลี้ยวไปแต่ไกลเห็นเลยครับพุ้นนะ โอ้พี่น้อง มันหลายดอกอยู่ตัวนี้ครับ ว่ามันดงเห็ดตะไคเลยได้ครับนี่ ป๊าดพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่ง นั่นดอกตูม นั่นดอกบาน พุ่นดอกบานครับ โอ้ ฟ้าวเอากันเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง ดอกตูมงามๆครับ ดอกบานก็งามพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกทางพี้ก่อนเนาะครับ ค่อยไปเอาดอกทางพุ้น โอ้ ดอกแหล่ๆงามๆเลยพี่น้อง พุ้นครับ เดี๋ยวจะพาไปเอาดอกทางพุ้นนำเนาะครับ เสียดายดอกนั่นครับพี่น้อง มันเน่าครับ มันร่วงแล้วครับนี่ นี่พี่น้อง โอ้ย ผมเลยเสียดาย แต่ว่าดอกนี้ได้เด้อครับเด้อ นี่พี่น้อง งามๆเลยครับ ยังมีอีกเด้อพี่น้อง พุ้นครับ หม่องนี้สองดอกติดๆพี่น้อง สองดอกก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเอาได้ดอกเดียวครับ ดอกหนึ่งมันเน่าครับ นั่นครับ โอ้ย พ้อแบบต่อเนื่องเด้อครับ เด้อพี่น้องนี่ ดอกตูมก็มีครับ นี่ครับพี่น้อง เกือบย่างกายครับ ดอกนี้ออกข้างโพนครับพี่น้อง ดอกแข็งครับพี่น้อง ดอกหนาดอกแข็งเนาะ โอ้ สองดอกเลยครับพี่น้องหม่องนี้ ดอกแข็งๆ งามๆ ครับ ที่จริงมีอีกดอกหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันเน่าแล้วครับ มันร่วงแล้วนี่ครับ บ่เอาเนาะครับ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อ โอ้ ดอกนี้เสียดายครับพี่น้อง มันเน่ามันร่วงแล้วเนาะครับนี่ แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่เด้พี่น้อง โอ้ ดอกนี้เสียดายเด้พี่น้อง มันร่วงมันเน่าแล้วเนาะครับนี่ แต่ว่าดอกนี้ได้ครับพี่น้อง ป๊าด ขาบักใหญ่เลยครับนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง ขาใหญ่อีหลีเด้อครับ ป๊าด ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดตะไคดอกบักใหญ่ครับพุ้นน่ะ โอ้ พุ้นครับพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวนะครับ วางกะต่าดีๆ ก่อน มันค่อยครับพี่น้อง ย่านกะต่าคว่ำ มันออกอยู่ซอกหินครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ วางดีๆ ก่อนเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง พุ้นครับพี่น้อง ดอกตูมครับ เอาดอกตูมต่อเนาะครับ ใส่มีดบ่ได้ครับ เอามืองัดเอาเลยครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กะ 9 โมงแล้วเนาะครับ ผมกะจะเอาเห็ดไปขายแล้วครับพี่น้อง เอาไปขายให้หมู่คือเก่าครับ ตะกร้านี่กะ 200 เงินเนาะครับพี่น้อง ตะกร้าใหญ่เด้ครับพี่น้อง มื้อนี้กะถือว่าโชคดีอยู่ครับพี่น้อง ได้เห็ดดอกใหญ่หลายดอกอยู่เนาะครับ ครับ จั่งใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่อง Channelkhoi นำแน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะครับ ว่าผมจะได้เก็บเห็ดฮอดมื้อใดเนาะครับ ที่แน่ๆมาลุ้นกันเลยครับว่าเดือนธันวาคม ผมจะยังได้เก็บเห็ดบ่เนาะครับ เพราะว่าเห็ดกะเหมือนจะบางๆแล้วครับ แต่ว่าที่ได้หลายนี่ก็คือว่าโชคดีครับย่างถืกหม่องครับพี่น้อง ก็เลยได้เนาะครับ ปกติแล้วเดือนนี้ เห็ดจะบ่ค่อยออกหลายเนาะครับ แต่ว่าก็ถือว่าผมโชคดีอยู่เนาะครับ ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ผมก็จะกลับแล้วเนาะครับ เอาเห็ดไปขายแล้วครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ กลับแล้วเด้อครับเด้อ